ชัยวัฒน์แฉยับจับตากลุ่มจีนสีเทาสวมสิทธิ์สปก.ฮุบป่าลั่นจะมุ่งมั่นพิทักษ์รักษาผืนป่า เผยแพร่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที ชัยวัฒน์แฉยับจับตากลุ่มจีนสีเทาสวมสิทธิ์สปก.ฮุบป่าลั่นจะมุ่งมั่นพิทักษ์รักษาผืนป่า ชัยวัฒน์แฉยับจับตากลุ่มจีนสีเทาสวมสิทธิ์สปก.ฮุบป่าลั่นจะมุ่งมั่นพิทักษ์รักษาผืนป่าทีวีข่าวช้างช้างนิวทีวีรายงาน สืบเนื่องจากกรณีข้อพิพาทจุดหมุดนิรนามสปก.ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลังพบมีการบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อทำการเกษตรบริเวณใกล้แนวกันไฟในหมู่บ้านเหวปลาก้างตอหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยก่อนหน้านี้ทางด้านนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวท็อปนิวยอมรับว่าไม่พอใจอย่างมาก จนต้องพูดออกมากลางประชุมระหว่างกรมอุทยานสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมา สปก.โคราช ที่มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน โดยจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ได้มีการตรวจพบพื้นที่บุกรุกแผ้วถางป่าประมาณ สาม ไร่กำลังปรับดินปลูกต้นมะม่วง ยี่สิบสอง ต้น จึงลงพื้นที่ตรวจสอบและพบหลักหมุดสปก.สามหมุดแต่ไม่พบผู้กระทำผิดเจ้าหน้าที่จึงติดกล้องดักสัตว์จับภาพเคลื่อนไหวปรากฏว่าสามวันต่อมามีคนห้าคนเข้ามารดน้ำต้นมะม่วงจึงแสดงตัวเข้าจับกุม แต่ชายทั้งห้าอ้างว่าที่ดินนี้ได้มาถูกต้องตามกฎหมายเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน สปก.สี่ถึงศูนย์หนึ่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นแสดงตัวเป็นเจ้าของที่ดินสร้างความสงสัยให้เจ้าหน้าที่อุทยานว่าหมุดของสปก.มาปักในเขตอุทยานได้อย่างไร ตนจึงตัดสินใจลงพื้นที่ตรวจสอบและพบความไม่ชอบมาพากลหลายประการ โดยเฉพาะบริเวณปากช่องเขาใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นทำเลทอง นั้น ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวท็อปนิวโดยได้ลงลึกข้อมูลไปยังแผนการอันแยยนของขบวนการฮุบป่าในครั้งนี้ว่า ภายหลังจากมีการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม คปก.เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้มีมติเห็นชอบหลักการปรับปรุงหนังสืออนุญาตสปก.สี่ถึงศูนย์หนึ่ง เพื่อยกระดับเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สำคัญ อาทิ หนึ่ง การจัดที่ดินยังคงเป็นไปเพื่อประกอบเกษตรกรรมตามศักยภาพของพื้นที่ สอง สามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกันตามที่กฎหมายกำหนด สาม ต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด สี่ สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ทุกแห่งโดยเฉพาะสถาบันการเงินของรัฐ เอส เอฟ ไอ ห้า ต้องถือครองสปก.สี่ถึงศูนย์หนึ่ง และทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า ห้า ปี โดยมีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขจำนวน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ รายหนังสืออนุญาตสปก.สี่ถึงศูนย์หนึ่ง รวม สองล้านส องแสนห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉบับเนื้อที่รวม ยี่สิบสองล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดจุดหกเจ็ด ไร่ นั้น นายชัยวัฒน์กล่าวว่าพอมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์จากพื้นที่สปก.มาเป็นโฉนดสปก.จึงมองเห็นรูปแบบการฉ้อฉลในการจับคู่กับกลุ่มทุนหรือกลุ่มเกษตรกรที่เป็นเกษตรแล้วไม่มีที่ทำกินมาขอที่หรือจับคู่สัญญาให้เช่า จึงเป็นช่องโหว่ให้กลุ่มทุนต่างๆเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในพื้นที่ที่มีควรจะได้รับจึงปฏิเสธไม่ได้ว่ากลุ่มทุนต่างๆก็สามารถมาจับคู่และครอบครองได้ ซึ่งมีระยะการครองครองตั้งแต่ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปีหรือ ยี่สิบห้า ปีคล้ายกับรูปแบบสัมปทานแน่นอนว่าผู้ลงทุนในการเกษตรมักจะไม่ทำในรูปแบบนี้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นกลับพบว่าการออกโฉนดในที่สปก.ในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปดังนั้นกลุ่มทุนในประเทศไทยที่ว่านี้คงหนีไม่พ้นกลุ่มทุนจากชาวจีนหรือกลุ่มทุนจากจีนสีเทา หมายรวมถึงกลุ่มทุนทุจริตต่างๆที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดการพนันเป็นต้น โดยกลุ่มนี้จะมีพฤติการนำเงินมาฟอกกับที่ดินเหล่านี้ ไม่เพียงเท่านั้นนายชัยวัฒน์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่ากรณีที่นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทำหนังสือด่วนที่สุดให้ทุกสังกัดในกรมตรวจสอบข้อมูลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทับซ้อนกับแนวเขตป่าอนุรักษ์ และพบการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก.แก่ประชาชนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขัดต่อเจตนารมณ์ในการกำหนดพื้นที่เป็นป่าอนุรักษ์ จะต้องทำอย่างเร่งด่วนและรอบคอบการยอมถอยของรัฐมนตรีว่าการเกษตรที่ยอมรับว่าพื้นที่ปัญหาในป่าบัฟเฟอร์โซนที่สปก.ออกเอกสารครอบจะถอนให้หมดเป็นสัญญาณที่ดีต่อการอนุรักษ์ แต่ข้อมูลเบื้องต้นที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติตรวจสอบอุทยานทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แห่งพบการออกเอกสารสปก.ในเขตอุทยานสวนพฤกษศาสตร์แล้วกว่า สองแสนห้าพัน ไร่ยังไม่นับรวมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากำลังรวบรวมข้อมูล บางแห่งพบแต่เอกสารสปก.โดยไม่มีหมุดปักและยังยืนยันให้เวลาหนึ่งเดือนสปก.ทุกพื้นที่ต้องเพิกถอนออกให้หมดก่อนจะแจ้งความดำเนินคดีผอ.สเสือปปลากอไก่ทุกพื้นที่ อย่างไรก็ตามนายชัยวัฒน์ยังได้กล่าวทิ้งท้ายถึงอายุราชการที่เหลือเพียงเจ็ดเดือนว่าตนยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาผืนป่าและสัตว์ป่าต่อไป ในอดีตที่ผ่านมาตนไม่เคยได้รางวัลนำจับหรือผลประโยชน์อื่นใดที่ได้จากการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นทุกอย่างที่ตนได้ทำไปตนเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองตน แม้ชะตาชีวิตของตนต่อจากนี้ไปจะต้องพบกับอะไรก็ตามไม่ว่าจะถูกปปช.ชี้มูลในคดีเก่าที่ยังค้างค้างอยู่ตนก็พร้อมน้อมรับกับโชคชะตา ไม่ว่าคนคนนั้นจะมองเห็นสิ่งที่ตนทำหรือไม่ยืนยันว่าตนคือลูกของพ่อที่จะถวายตัวทำดีต่อไปและจะเดินหน้าทำหน้าที่จนหมดวาระเกษียณอายุราชการ